พะโล้เป็ดเห็ดหอมค่ะ
Clear River
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคียจะพะโล้เป็ดใส่ไข่นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยนะคะมีเป็ดนะคะ
ไปค่ะ
ไข่ไก่ค่ะ เห็ดหอมนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เกลือ ผงนัวหรือผงชูรส รสดี ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาวค่ะ ขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม ผงพะโล้ กวยกั๊ก อบเชยนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ สับเสร็จแล้วก็ต้มน้ำเดือดๆ แล้วก็เอามาลวกค่ะ ลวก ลวกให้เขา ลวกให้ตึงๆ เนี่ยเป็ดจะได้ไม่คาวค่ะ เอามาลวกก่อนนะคะ ลวกน้ำร้อน เป็ดหนึ่งตัว ตั้งหม้อเลยนะคะ น้ำประมาณหนึ่งลิตร พริกไทยค่ะ หนึ่งช้อนแกง ใส่ลงไปเลย ไคร้หนึ่งต้น ขิงหนึ่งหัวค่ะ หนึ่งหัว แล้วก็กระเทียมหนึ่งหัวค่ะ ใส่ลงไปนะคะ กล้วยกั๊กอบเชยหนึ่งห่อ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนแกง ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนแกง ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนแกง แล้วก็น้ำมันหอยนะคะหนึ่งช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไป น้ำตาลปี๊บค่ะหนึ่งฝา เกลือหนึ่งช้อนแกง เอ่อรสดีหนึ่งช้อนแกง แล้วก็ผงนัวและผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะ ผงพะโล้ด้วยค่ะ อยู่ในไอ้ดอกกล้วยกั๊กอบเชยนี่แหละ อ่า ต่อจากนั้นนะคะ เป็ดก็ใส่ได้เลย เพราะว่าเป็ดเราลวกแล้วไม่คาว ไข่ไก่ก็ใส่ได้เลย ไข่ไก่ก็ต้มแล้ว เห็ดหอมก็ใส่ได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เห็ดหอมค่ะสิบดอกนะคะ แช่น้ำใส่ลงไปทั้งน้ำเลยค่ะ ต่อด้วยไข่นะคะ ไข่สิบฟอง ใส่ลงไปเลย เป็ดค่ะที่เราลวกไว้แล้ว ไม่คาวแน่นอน หนึ่งตัวค่ะ ใส่ลงไปเลย ต่อจากนั้นก็เคี่ยวไว้จนกว่าเป็ดจะเปื่อยนะคะ รอชมตอนต่อไปนะคะ เคี่ยวนะคะ ปิดฝาค่ะ รอสุก ค่ะ สุกแล้วนะคะ ชิมเลย ชิมดูก่อน น้ำกลมกล่อมป่ะ อืมหอมพะโล้ หอมเห็ดหอม โอเคใช้ได้ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ มีไข่พะโล้ด้วย เห็ดหอม เป็ด เนื้อเป็ด เสร็จแล้วนะคะ พะโล้เป็ดเห็ดหอมค่ะ ใส่ไข่ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ ตุ๋นเป็ดพะโล้เห็ดหอมค่ะ